ก็พอหลังจากที่เราทำการล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปเป่าลมนะ พอเป่าลมเสร็จแล้วก็เอาไดร์ร้อนเป่านะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ต้องอาศัยความเร็วนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะ ลักษณะของการทำความสะอาดนะในรอบแรกนะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ยังมีในส่วนของนะตรงนี้ที่ยังมีฝุ่นเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเก็บไปทีละจุดนะ เห็นไหมนะ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ยังมีเศษขาวๆอยู่นะ ยังเป็นคราบขี้กาวนะ เดี๋ยวก็เอาแปรงสีฟัน หรือเอาแปรงอะไรนะ มาขัดให้มันออกนะครับ ให้มันสวยกว่านี้หน่อยนึงนะครับนะ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูต่อนะครับ ต้องอบนะครับ ต้องเป่า เป่าแล้วอบ แล้วก็ใช้ไดร์ร้อนนะครับ เป่า เป่าให้แห้งนะ รีบทำนะครับ ก่อนที่ไม้จะปริ